สวัสดีค่ะทุกคนเจี๊ยบค่ะกับช่อง Junk with Jeab สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ที่ร้านมีอะไรตื่นเต้นบ้างไหมคะ วันนี้เจี๊ยบมาพร้อมกับรีวิวยอดขายเหมือนเช่นเคยค่ะ นี่ พร้อมโพยเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนเข้าเรื่องเจี๊ยบถามเพื่อนๆสั้นๆนิดนึงก่อนค่ะว่ามีใครสนใจอยากให้เจี๊ยบเข้าไปช่วยรีวิวร้านให้ไหมคะ รีวิวร้านของเจี๊ยบหมายความว่าเจี๊ยบจะเข้าไปช่วยดูให้เผื่อเพื่อนๆมือใหม่เนาะเผื่อมีใครไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเขียนชื่อเรื่องดีหรือยัง เขียนคำบรรยาย description ดีหรือยัง ถ่ายรูปดีหรือยัง หรือว่าสินค้าประเภทนี้ ขายดีไหมนะยังไง หรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ อยากให้คุยแบบนอกรอบเนี่ย ทิ้งอีเมล address ไว้ได้ที่คอมเมนต์ เดี๋ยวไงเจี๊ยบทักไปแล้วเราค่อยคุยกันหลังไมค์อีกทีนึง อันนี้คือรีวิวให้ฟรีๆ เพราะว่า <laughs> อยากจะขอบคุณค่ะที่เพื่อนๆอยู่กับเจี๊ยบมา ติดตามกันมาเป็นเพื่อนคุยกันมาให้กำลังใจกันมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรให้เพื่อนๆได้บ้างก็อยากจะช่วยนะคะ แต่ว่าเจี๊ยบก็ยังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพียงแต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเจี๊ยบมั่นใจว่าบางทีเจี๊ยบอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่เพื่อนๆอาจจะยังเอ๊ะไม่ทันมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยๆกันอย่างเงี้ยนะคะ ย้ำอีกทีถ้าใครสนใจให้เจี๊ยบรีวิวร้านให้ฟรีๆก็ทิ้งอีเมล address ไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ โอเค คราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้ที่จะมารีวิวยอดขายนะคะ เหมือนเช่นเคยของเจี๊ยบ อันนี้จะเป็น 27 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์นะคะ เป็นเวลาทั้งหมด 7 วัน คือของเจี๊ยบว่ารีวิวยอดขายบางทีมันไม่ได้จบในเดือนพอดี เพราะว่าโดยมากเจี๊ยบจะทำประมาณแบบ 1 สัปดาห์ย้อนหลังใช่ไหมคะ มันก็เลยจะบางทีคาบเกี่ยวระหว่างเดือนอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเนาะ ก็ วันนี้เจี๊ยบแบ่งสินค้าเป็น 3 กลุ่มนะคะ ที่จะมาเล่าให้ฟัง คือจะยกมาแค่ไฮไลท์ จะไม่พูดทั้งหมดตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆมันใช้เวลา ไปนิดนึงนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวแบ่งสินค้าเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 กลุ่มสินค้าที่ขายเร็ว ขายออกเร็ว คือเจี๊ยบ แบ่งของเจี๊ยบเอาเองว่าถ้าเกิดสินค้าตัวไหนที่ออกภายในไม่เกิน 3 เดือนสำหรับเจี๊ยบนะคะ ถือว่าเป็นสินค้าที่ขายออกเร็ว กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มสินค้าที่กำไรดีกว่าปกตินะคะ ในที่นี้เจี๊ยบยกมาตัวที่กำไรเกิน 3,000% ขึ้นไปนะคะ กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มสินค้าตามฤดูกาลค่ะ อันนี้คืออยากเล่าให้ฟังเพราะว่าบางทีเราต้องดูเทรนด์ตลาดเนาะเพื่อนๆ seasonal ก็คือสินค้าตามฤดูกาล คือบางทีเราต้องดูว่าช่วงนี้เทศกาลอะไรกำลังมา อะไรกำลังอิน กำลังฮิตอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า แบบพวกนี้ค่ะ คือจะเป็นข้อมูลที่จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถ ตัดสินใจได้ว่า เอ๊ะ ช่วงนี้ หรือช่วง 1-2 เดือนจากเนี้ย น่าจะลงขายสินค้าประเภทไหนดีนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ก็เพื่อนๆคะก่อนเข้าเรื่องนะ เจี๊ยบสรุปอีกทีว่าเจี๊ยบมีกลุ่มสินค้าทั้งหมด 3 กลุ่มที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มสินค้าขายเร็วออกภายใน 3 เดือน กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่กำไรมากกว่าปกติ คือมากกว่าจะเลือกมาที่ 3,000% ขึ้นไปนะคะ กลุ่มที่ 3 กลุ่มสินค้าตามฤดูกาล เพื่ออยากให้เพื่อนๆดูว่าช่วงนี้สินค้าอะไรที่น่าขาย มีความเป็นไปได้ที่จะขายออกดีกว่าปกติ เพราะว่าถือว่าเป็นหน้าของเขา เป็นเทศกาลของเขาอะนะคะ ก็เจี๊ยบก็จะบอกสินค้าด้วยว่าแต่ละตัวต้นทุนเจี๊ยบมาเท่าไหร่ ราคาขายเท่าไหร่ แล้วก็กำไรประมาณเท่าไหร่หลังจากที่หัก ต่างๆนานา คือกำไรเจี๊ยบมาจากการที่เอาราคาขายตั้งนะคะ ลบต้นทุนสินค้า ลบค่าจุกค่าจิ๊กค่าธรรมเนียมต่างๆนานา ก็จะเป็นสุดท้ายเงินก้อนกลมๆประมาณที่จะเข้ากระเป๋าเจี๊ยบจริงๆเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะดูกันเลย เจี๊ยบบอกเป็นเงิน US ดอลลาร์ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนจบท้ายเจี๊ยบมีหน้าสรุปให้เป็นเงินบาทอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูง่ายๆ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย กลุ่มที่1นะคะ กลุ่มสินค้าที่ขายออกเร็วภายใน 3 เดือนค่ะ ตัวแรกนะคะ เจี๊ยบขายได้อยู่บน Mercari ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่า Mercari คืออะไร Mercari เป็นอีกร้านหนึ่งของเจี๊ยบ เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง ซึ่งคอนเซปต์การลงขายต่างๆนานาของเขาประเภทสินค้าที่ขายได้อะไรพวกนี้ค่ะ จะคล้ายคลึงกับ eBay มากๆๆๆนะคะ เจี๊ยบก็เลยเอามาให้ดู มาให้เป็นเพื่อนๆเป็นตัวอย่าง เพราะว่าจะได้เป็นไอเดียสินค้าว่าโอเค ประมาณนี้คือขายได้ทั้ง eBay แล้วก็ทั่วๆไปนะคะ คือความแตกต่างข้อใหญ่ของ Mercari กับ eBay ก็คือว่า Mercari นะปัจจุบันนี้ยังเปิดให้บริการอยู่แค่ 2-3 ประเทศเท่านั้นเองได้แก่ ถ้าเจี๊ยบจำไม่ผิดนะคะ ก็จะมีญี่ปุ่น มีอังกฤษ แล้วก็มีอเมริกานะคะ ในขณะที่ eBay คือไปทั่วโลกแล้วถูกไหมคะ อันนี้คือความแตกต่างข้อใหญ่มากๆของเขา แต่อย่างที่บอกว่าตัวสินค้า คอนเซปต์การทำสินค้า การลงขายมันคล้ายคลึงกันนะคะ ก็เลยว่าเอามาเล่าให้ฟังเพื่อนๆจะได้เป็นไอเดียเวลาไปขายของนะคะ ก็เห็นไหมคะว่าสิ่งแรกคืออะไร เดี๋ยวเจี๊ยบให้ดูรูปชัดๆนะคะ เป็นกางเกงมวยไทยค่ะ สีเขียวกับสีแดง 2 ตัว คนซื้อคนเดียวกันมาเหมาไป 2 ตัวค่ะ คือเขามีความสวยงามโดดเด่นเพื่อนๆดูนี่ค่ะ มีคำว่ามวยไทย แล้วก็มีคำว่าไทยบ็อกซิ่งนะคะ แล้วก็นี่เป็นงานปัก คือค่อนข้างงานละเอียดนิดนึงนะคะ 2ตัวนี้เจี๊ยบเพิ่งซื้อมาจากไทย เจี๊ยบกลับไทยไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เพิ่งจะกลับมาเมื่อต้นปีนะคะ เจี๊ยบก็ลองตลาด ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูคลิปเจี๊ยบย้อนหลัง คลิป short ที่เจี๊ยบทำไว้อะค่ะ เจี๊ยบไปเดินเลือกดูหาสินค้าไทยๆที่ยังไม่เคยขายที่ไหนมาก่อน หมายถึงว่าตัวเองอะนะคะ ยังไม่เคยลงขายที่ไหนมาก่อน ก็ไปเอากางเกงมวยไทยมาจำนวนหนึ่งว่ามาลองตลาดดูซิ ปรากฏว่าขายออกค่ะ แล้วก็ขายออกเร็วด้วยนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะ สินค้ามวยไทยที่เจี๊ยบกำลังโชว์นี่คือกลุ่มสินค้าที่ขายออกเร็วภายในไม่เกิน2เดือน 3 เดือนนะคะ ก็ต้นทุนเจี๊ยบมานะคะ อันนี้คือตัวละประมาณ 6 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ตัวละ 48 เหรียญ กำไรอยู่ที่ประมาณ 32 เหรียญ 40 เซนต์ ซึ่งค่อนข้างจะสูงนะคะ ตัวนี้เจี๊ยบใช้เวลาขายหลังจากที่ลงไปแล้วเป็นเวลา 16 วันค่ะ 16 วันเท่านั้นเองขายออกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยส่วนตัวเจี๊ยบถือว่าเร็วมากๆนะคะ ราคาก็ดีด้วย ถ้าเพื่อนๆอยู่ไทยหรือว่าพอมีช่องทางหากางเกงมวยกางเกงแบบเนี่ยกางเกงมวยนั่นแหละ ยิ่งถ้าลายเยอะๆปากเยอะๆเนี่ยอยากแนะนำมากเลยค่ะนะคะ ลองหามาลงขายกันดู โอเค ตัวถัดไปที่ยังอยู่ในกลุ่มสินค้าขายเร็วนะคะเพื่อนๆ เจี๊ยบขายได้อยู่บน eBay ค่ะ เป็นกระเป๋าหนังแท้นะคะ ยี่ห้อไอคอน แล้วก็เพื่อนๆดูลายเขานิดนึง จะเป็นลายที่แบบ เป็นเชิงศิลปะหรือเปล่า เป็นงาน paint อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความสวยงามนะคะ ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะ เจี๊ยบต้องไป search หาข้อมูลมาว่า หน้าตาประมาณนี้เขามีชื่อนะเนี่ย เจี๊ยบอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกจริงค่ะเพื่อนๆ <laughs> เป็นกระเป๋าแล้วก็เพื่อนๆดูตรงชื่อนี่ค่ะ เขาจะมี ภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษซะทีเดียว เจ๊ก็ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงว่าอะไรนะคะ แต่ไปหาข้อมูลมาแล้วก็โอเคได้ใส่ไว้เป็นชื่อสินค้าเป็น description นะคะ ก็ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 20 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 45 เหรียญ กำไรประมาณ 16 เหรียญค่ะ ขายออกภายใน 19 วันค่ะ ขายออกภายใน 19 วัน ซึ่งส่วนตัวแล้วถือว่าเร็วมากๆนะคะ ถัดไปค่ะยังไม่จบกลุ่มสินค้าที่ถือว่าขายเร็วนะคะ ภายใน 3 เดือน และก็ยังคงอยู่บน eBay ค่ะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะ ตัวนี้ยี่ห้ออ่านว่า อะไรดีคะ <laughs> UMGEE เจี๊ยบอ่านของเจี๊ยบเองนะ อาจจะผิดหรือยังไงก็เพื่อนๆ ลอง search หาวิธีการอ่านที่ถูกต้องมานะคะ ออกเสียงเจี๊ยบอ่านว่า UMG เนาะ <laughs> อันนี้อ่านตามภาษาเจี๊ยบ เป็นเสื้อสเวตเตอร์ที่ค่อนข้างแบบว่าใส่หลวมๆสบายๆ แล้วก็เจี๊ยบใช้ keyword คำว่า tunic คือจะเป็นแบบจะยาวแบบประมาณเลยสะโพกมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเสื้อสไตล์แบบใส่หลวมๆแจ็คเก็ตนะคะ เอ้ยสเวตเตอร์ไม่ใช่แจ็คเก็ต แล้วก็ตัวนี้ของเขาเป็นงานใหม่ค่ะ มาพร้อมป้ายนะคะ สีม่วงสวยงามเลย ต้นทุนเจี๊ยบมา 3 เหรียญค่ะ ได้อยู่ที่ 15 เหรียญค่ะ กำไรอยู่ที่ประมาณ 9 เหรียญ ซึ่งไม่ถือว่าเยอะมากนะคะ แต่เขาขายออกภายใน 68 วันค่ะ 2 เดือนกับนิดนึงเท่านั้นเอง คือปกติจากประสบการณ์เจี๊ยบนะ แบรนด์นี้ค่ะ ปกติแล้วคือเจี๊ยบจะไม่เอามาลงที่ร้านแล้ว เพราะว่าจากประสบการณ์คือ 1 อยู่มานาน 2 กำไรไม่ค่อยดี ราคาขายไม่ค่อยดีค่ะ แต่ตัวนี้ที่เจี๊ยบตัดสินใจเอามา เพราะว่า 1 มาพร้อมป้าย 2 ดีไซน์ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ 3 ช่วงนี้ยังมีความหนาวอยู่ทางบ้านฝั่งนี้ค่ะ ยังมีความหนาวความเย็นอยู่ สเวตเตอร์น่าจะยังพอขายได้อยู่ แล้วก็สีสวยด้วย สีม่วงแบบของจริงคือสีสวยสดมากอะค่ะ เจี๊ยบว่า อาจจะขายได้ก็ได้นะ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เอามาออกไปจริงๆภายใน 2 เดือน ซึ่งส่วนตัวถือว่าเร็วมากสำหรับแบรนด์นี้นะคะ โอเค อันนั้นเป็นทั้งหมดที่ขายออกภายใน 3 เดือนนะคะ มี 4 รายการ คราวนี้มาดูกลุ่มถัดไปที่อยู่ในกลุ่มสินค้าที่กำไรดี ซึ่งเจี๊ยบเลือกมาวันนี้เฉพาะตัวที่กำไรเกินกว่า 3,000% นะคะ โอเค ตัวที่ 1 ค่ะ ตัวที่ 1 ขายได้อยู่บน Etsy ค่ะ เป็นคู่มือทำอาหารโดยผู้ชายคนนี้ จิมมี่ สักอย่างเนี่ยค่ะ <laughs> ไม่กล้าออกเสียงเพราะเกรงว่าจะทำนามสกุลเขาเพี้ยนนะคะ ชื่อคุณจิมมี่เนี่ยแหละ แก เขียนคู่มือทำอาหาร ตำราอาหาร แล้วก็เป็นแบบแนวโฮมเมดอะค่ะนะคะ ก็หนังสือค่อนข้างที่จะเก่าแล้วตั้งแต่ปี 1980 นะคะ ก็ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 25 เซนต์ ขายได้อยู่ที่ 19 เหรียญ 49 เซนต์ กำไรอยู่ที่ประมาณ 15 เหรียญ 34 เซนต์ ซึ่งคิดเป็นประมาณ 6,136% ค่ะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเยอะ ปกติถ้าหนังสือเก่าๆเจี๊ยบนะคะเพื่อนๆ เจี๊ยบชอบขายหนังสือเก่าเพราะว่า 1 โดยมากเจี๊ยบได้ ของที่ต้นทุนค่อนข้างจะต่ำ แล้วก็ 2 ถ้าเป็นสินค้าหายากแบบว่าหนังสือหายากอะไรเงี้ย โดยมากกำไรจะค่อนข้างดีนะคะ ก็อย่างตัวนี้เป็นต้นกำไร 6,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ถัดมาค่ะ ตัวที่ยังเป็นกลุ่มสินค้า กำไรดีกว่าปกติมากกว่า 3,000% ของเจี๊ยบนะคะ เป็นน้องหมีแพนด้าค่ะ ขายได้อยู่บน Mercari อีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูชัดๆว่าหน้าตาเขาประมาณไหน ตัวนี้เป็นหมีแพนด้า หมีแพนด้ามันเป็นเอกลักษณ์ เอ้ย สัญลักษณ์ของประเทศจีนเนาะ คือเขาเป็นแนวสัญลักษณ์ของประเทศจีนใช่ไหมคะ ก็ ไม่เท่านั้นเพื่อนๆดูชุดที่เขาใส่ค่ะ ดูชุดที่น้องใส่ เป็นหมวก เป็นนี่มันชุดจีนนี่นา เดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่ง ผมยาวเปียสวยงามเลย <laughs> ตัวนี้เนี่ยค่ะ นอกจากเป็นกลุ่มสินค้าที่กำไรสูงแล้วเขาสำหรับเจี๊ยบนะ เจี๊ยบถือว่าเขาเป็นกลุ่ม seasonal คือกลุ่มตามเทศกาลด้วย เทศกาลอะไรคะเพื่อนๆ เทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในเดือนกุมภาพันธ์อีกไม่กี่วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะบอกกำไรก่อน ตัวนี้ต้นทุนจะมา 25 เซนต์ ขายได้ 10 เหรียญ กำไรประมาณ 7 เหรียญ 75 เซนต์ คิดเป็นประมาณ 3,100% ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูแค่ยอดเงินมันไม่ได้เยอะเนาะ มันแค่ 7 เหรียญกว่าๆ แต่ว่าด้วยความที่ต้นทุนจะมาน้อย ก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์กำไรค่อนข้างจะสูงนะคะ ซึ่งส่วนตัวเจี๊ยบแล้วนะ คือเราเก็บเล็กผสมน้อยไปมันก็ไม่ได้เสียหายอะค่ะ แล้วตุ๊กตาเนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าถ่ายรูปง่ายนะคะ จัดเก็บดูแลง่าย แพ็คยิ่งง่ายไปกันใหญ่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแตกหรือว่ากระทบกระเทือนเสียหายระหว่างการขนส่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตุ๊กตาเนี่ยเป็นอะไรที่น่าขายนะคะ แล้วก็ตัวนี้กำไรดีนะคะเพื่อนๆ อันนั้นกำไรดีเลยใช่ไหม 3,100% แล้วก็เมื่อกี้จะบอกว่าเข้ากลุ่มเทศกาลด้วยเพราะว่าเขามาแนวตรุษจีน อันนี้ให้เจี๊ยบเดานะคะ เจี๊ยบก็ไม่ได้ฟันธง 100% ได้หรอกว่าเขาไปเพื่อการไปเฉลิมฉลองตรุษจีนจริงๆ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆดูว่าดูซิเนี่ยน้องหมีแพนด้าใส่ชุดจีน หมวกจีนแล้วมีผมเปียอย่างเงี้ย คอนเซ็ปต์คือจีนชัดๆเลยนะคะ แล้วตรุษจีนกำลังจะมาถึงภายในอีกสัปดาห์หนึ่งกว่าๆเองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเจี๊ยบคาดเดาว่าอันเนี้ย น่าจะเข้ากลุ่มสินค้าตามเทศกาลได้นะคะ โอเค ก็เพื่อนๆคะรอบนี้เนี่ยเจี๊ยบมีสินค้าที่ขายได้กำไรเยอะที่ดึงมามากกว่า 3,000% แค่ 2 รายการเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวนี้ถัดไปเรามาดูสินค้าที่เข้ากลุ่ม seasonal คือตามเทศกาลสินค้าที่ช่วงนี้ เป็นช่วงของเขาเป็นช่วงที่เขากำลังมาช่วงที่ว่าน่าจะลงสินค้าประเภทนี้เพื่อความเป็นไปได้ที่จะขายออกเร็วจะมีมากกว่าปกติ เป็นช่วงเทศกาลนะคะ ก็เรามาเริ่มกันจากตัวที่1ค่ะ ขายได้บน Etsy ค่ะ เพื่อนๆดูออกไหมว่าเขาคืออะไร <laughs> นี่ค่ะ เขาคือ ให้ดูใกล้ๆ จะมองเห็นไหมคะ ว่าเขาคือ แม่ไก่ค่ะ แล้วอยากให้เห็นจังเลยเพื่อนๆ ถ้าดูจากรูปหรือว่าดูจากของจริงเนี่ยจะเห็นใช่ไหมคะว่าเขาจะมีความละเอียดงานละเอียดของเกล็ดเนี่ยเป็นขนๆน่ะนะคะ เพื่อนๆคาดเดาออกไหมว่าเขาคืออะไร นี่เปิดให้ดูตรงนี้ค่ะ เป็นแม่ไก่นะคะ หรือพ่อไก่ แม่ไก่ก็แล้วกัน หรือพ่อไก่เจี๊ยบมีปัญหากับไก่ตลอดเลย <laughs> คืออย่างนี้ค่ะ ตัวนี้คำบรรยายที่เจี๊ยบใช้ใน description ของเจี๊ยบตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ เขาเนี่ยเป็น chicken เดี๋ยวนะ ตรงนี้บัตนี่ตรงนี้ให้ดู เขายี่ห้อเล็กฮอนค่ะ มันเขียนไว้ตรงไหนสักที่นึงไม่แน่ใจละ แต่ว่าคือเขาเนี่ยเป็น butter dish คือเพื่อนๆคะที่บ้านเมืองฝรั่งเนี่ย ถ้าเพื่อนๆ เขาจะชอบกินขนมปังอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเนยที่เป็นแท่งยาวๆอ่ะ เขาก็จะมีจานนะคะ เขาก็จะมีจาน เขาก็จะวางเนยลงไป แล้วเขาก็จะมีฝาปิดเนยอีกทีหนึ่ง อันเนี้ยเจี๊ยบใช้คำว่า butter dish cover ก็คือเป็นฝาปิดเนยนะคะ ซึ่งอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่เจี๊ยบอ่ะ <laughs> เจี๊ยบคิดว่าใช่ค่ะ ก็วางไปปิดอย่างเงี้ย มันก็จะมีฝาปิดหลากหลาย ดีไซน์ของจานวางเนยเนี่ยก็จะอยู่ตรงฝาเนี่ยค่ะ ว่ามันมีความ บางตัวก็ออกแนวขำๆ บางตัวก็ธรรมดาเรียบๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายกันไป แต่อันเนี้ย คือเจ๊ว่าเขาดูดีมากเลยอะเขาน่าสนใจมากเลยอะค่ะ แล้วเนี่ยฝาปิดลงไปอย่างนี้นะคะ ทำไมเจ๊ถึงบอกว่าขออนุญาตวางนะคะทำไมเจ๊ถึงบอกว่าเขาเป็นสินค้าตามฤดูกาล เพราะว่าเพื่อนๆคะ เมษายนเป็นช่วงของ อีสเตอร์ เป็นช่วงของสปริง เทศกาลฤดูสปริงอะค่ะ ฤดูใบไม้ผลิกำลังใกล้เข้ามาในช่วงเมษา แล้วมันก็จะมีคอนเซปต์ค่ะ คือถ้าเป็นอีสเตอร์เป็นสปริงเนี่ยก็จะเป็น ถ้าอีสเตอร์ก็จะเป็นไข่ เป็น กระต่ายใช่ไหมคะ <laughs> สปริงก็จะเป็นไก่ เป็นเป็ด เขาจะมีคำว่า spring chicken อย่างเงี้ย คือ เจ๊ก็ไม่แน่ใจนะ ไม่เคยหาข้อมูลว่าทำไม แต่ว่าถ้าเกิดแบบเทศกาลหน้าสปริงเนี่ยค่ะ เป็ดไก่ห่านพวกนี้จะแบบจะคอนเซปต์ได้ spring chicken อย่างเงี้ยก็เจ๊ก็เลย คิดว่า แม่ไก่หรือพ่อไก่ตัวนี้ค่ะเขาเป็นเข้าข่ายเทศกาลหน้าสปริงเนี่ยค่ะเพื่อนๆนะคะ เป็ดไก่ ห่านพวกนี้ค่ะได้ <laughs> สปริงนะคะ โอเคอันนั้นตัวที่1นะคะเดี๋ยว ก่อนที่จะลืมบอกก่อนว่าต้นทุนเจี๊ยบมา1เหรียญขายได้อยู่ที่23เหรียญ79เซนต์นะคะกำไรอยู่ที่ประมาณ18เหรียญกับ3เซนต์ใช้เวลาขายอยู่144วันก็คือประมาณ4เดือนกว่าๆเกือบ5เดือนค่ะ เพื่อนๆคะเจี๊ยบขอย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูคลิปเจี๊ยบเจี๊ยบขายสินค้าทุกประเภทที่เจี๊ยบอยากจะขาย <laughs> เจี๊ยบขายสินค้าค่อนข้างหลากหลายค่ะแล้วก็เจี๊ยบสังเกตดูแล้วจับพฤติกรรมดูข้อมูลจริงๆที่เห็นเนี่ยจากตัวเลขทุกอย่างสิ่งเนี่ยค่ะสินค้าบางประเภทนะคะจะออกเร็วพวกแฟชั่นเนี่ยมันควรจะต้องออกเร็วเข้าเร็วออกเร็วพวกสินค้าแฟชั่น เสื้อผ้าหน้าผมพวกนี้สำหรับเจี๊ยบถ้าอยู่เกิน 3-4 เดือนไปแล้วเจี๊ยบถือว่าออกช้าแล้วนะคะแฟชั่นมันต้องหมุนตลอดเวลามันต้องออกเร็วนะคะแต่จะมีสินค้าบางประเภทที่อยู่กับเจี๊ยบมาเนิ่นนานแล้วเจี๊ยบไม่บ่นไม่ว่า ไม่น้ำตาไหล <laughs> เพราะว่าสินค้าประเภทนี้จะเป็นสินค้าที่มีอายุ คือหมายความว่าอยู่กับเรานานเขาจะเรียกว่า long tail long tail หางยาวค่ะเขาจะมี short tail กับ long tail long tail คือเป็นสินค้าที่อยู่นานเป็นเรื่องปกติเป็นสินค้าที่การหมุนเวียนค่อนข้างต่ำเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มเป็นสินค้าที่ความต้องการของคนอ่ะมันไม่ได้เยอะเหมือนกับสินค้าแฟชั่นนะคะ สินค้าที่เข้ากลุ่ม long tail นี้นะจากที่เจี๊ยบเจอมาก็จะเป็นเนี่ยพวกของตกแต่งของเก่าแก่ของหายากหนังสือคือสิ่งของที่มันแบบมีความต้องการน่าจะเฉพาะเจาะจงอะค่ะอันนี้จะถือว่าเป็น long tail อยู่นานตัวนี้นะคะออกภายใน4เดือน กว่าๆเกือบ5เดือนเนี่ยเจี๊ยบถือว่าเร็วเพราะว่ามันจะเป็นสินค้าบางตัวที่เข้ากลุ่มประเภทสินค้าเนี่ยของเก่าแก่หายากแล้วอยู่กับเจี๊ยบ2ปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือ นานมากแต่ก็คือต้องเข้าใจธรรมชาติของเขานะคะ ก็บอกให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันว่าทำไมอุ้ยอยู่กันมาตั้งนานแน่อะไรเงี้ยเราจะขายดีไหมคืออยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆจะขายสินค้าแนวนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า เขาอยู่กับเราค่อนข้างนานค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะมาแนวสินค้าประเภทนี้ต้องทำใจว่าไม่ได้เข้าปุ๊บออกปั๊บนะคะแต่ถ้าเกิดลงแฟชั่นเนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าถ้าเราจับทางตลาดได้เป็นสินค้าที่กำลังมาเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเนี่ยเข้าปุ๊บออกปั๊บค่ะนะคะ โอเคถัดไปค่ะเพื่อนๆที่เข้ากลุ่มสินค้าตามเทศกาลตามฤดูกาลที่เย็บเลือกมานะคะตัวถัดมา เป็นสร้อยคอค่ะยี่ห้อ House Halo ตัวนี้เป็นสร้อยคอของใหม่นะคะมาพร้อมกล่อง นี่ค่ะนะคะ ก็ถามว่าทำไมเจี๊ยบถึงยกให้เขาเป็นสินค้าตามเทศกาล เพราะว่า ด้วยความที่เขาเป็นงานใหม่มาพร้อมกล่องอันเนี้ยเจี๊ยบคาดเดาเจี๊ยบคิดว่าเป็นสินค้าที่คุณผู้ชายพอดีว่าคนซื้อเป็นผู้ชาย คุณผู้ชายคนนี้ซื้อไปเป็นของขวัญวาเลนไทน์ให้กับคุณผู้หญิงที่บ้านนะคะ วาเลนไทน์นี่อีกแค่10 วันเนาะก็จะถึงแล้วคราวนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าต้องหาของขวัญให้กับคนที่เรารักแหละนะคะ ก็อันนี้ด้วยความที่เขามาใหม่แล้วเขาดีไซน์ค่อนข้างสวยอย่างเงี้ยเจี๊ยบว่า เจี๊ยบเดาแต่เจี๊ยบก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงแล้วนะ ว่าคุณผู้ชายเนี่ยคงจะซื้อไปเป็นของขวัญให้กับคุณผู้หญิงนะคะ ก็อันนี้เลยเจี๊ยบถือว่าเป็นเทศกาลเป็น seasonal ไปก็คือเข้าตามเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ ถ้าเกิดช่วงนี้แต่อาจจะไม่ทันแล้วถ้าเพื่อนๆอยู่ที่ไทยคือช่วงนี้สินค้าที่ออกน่าจะดีก็คือเป็นพวกแนววาเลนไทน์แนวความรักแนวหัวใจแนวสีชมพูหวานหวานแหววๆอย่างเงี้ยค่ะน่าจะขายดีอยู่นะคะ โอเค คราวนี้ตัวถัดไปค่ะ อีกไม่กี่ตัวค่ะเพื่อนๆอดทนนิดนึงนะ สินค้าตัวถัดไปที่เจี๊ยบยังเข้ากลุ่มให้เป็น ตามเทศกาลก็คือเสื้อตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นเสื้อผู้หญิงเชิ้ตธรรมดาธรรมดาแต่ถามว่าทำไมถึงให้เข้ากลุ่มสินค้าตามเทศกาลเพื่อนๆดูออกไหม จากรูปเนี่ยอาจจะไม่ชัดเพราะว่า อาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวจะคลิกให้ดูรูปใหญ่ๆ เห็นไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ ภาษาจีน และนี่ตัวอะไรเอ๊มาไม่ชัดเดี๋ยวให้ดู นี่ อุ๊ย เลื่อนไปนิดนึง เห็นไหมคะ เขาคือมังกรค่ะ <laughs> เขาคือมังกรแล้วเจี๊ยบเนี่ยใส่ตรงนี้ข้อความชื่อเรื่องของเจี๊ยบคือ นี่ค่ะ Lunar Chinese China Asian ก็คือ เทศกาลตรุษจีนเมื่อกี้บอกไปแล้วตอนที่ขายน้องหมีได้ว่าเทศกาลตรุษจีนกำลังเข้ามาแล้วค่ะ และในประเทศอเมริกาเนี่ยคนจีนก็อยู่กันเยอะมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจี๊ยบก็คาดเดาว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เสื้อตัวนี้จะนำไปใช้ในเทศกาลเฉลิมฉลองตรุษจีนของคนอเมริกาที่คน จีนคนอเมริกาเชื้อสายจีน ในประเทศนี้ที่เขาจะเฉลิมฉลองกันนะคะ อันนี้เจี๊ยบเดานะ แต่เจี๊ยบก็ว่ามันก็เป็นไปได้ละค่ะเพื่อนๆนี่ดู คือดีไซน์ถ้าดูอย่างนี้เหมือนเสื้อเชิ้ตธรรมดาไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดดูรูปดูอะไรเงี้ยโห ก็จะมีความแบบไม่ธรรมดาอยู่นะ มังกรเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตัวภาษาจีนอะไรเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้เจี๊ยบ เดาแบบมั่นใจแบบมีหลักการว่าน่าจะเป็นการซื้อไปเพื่อใส่เฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ ของสินค้าในกลุ่มที่ เจี๊ยบถือว่าเป็นสินค้าตามฤดูกาลนะคะ คือจริงๆแล้วไม่ใช่ฤดูกาลช่วงนี้ เพราะเพื่อนๆดูอันนี้เขาเป็นถาด ที่เป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมเป็นนางฟ้าตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ คือเจ๊อยากจะบอกเพื่อนๆค่ะ ให้เข้าใจตรงกันอีกนิดนึงว่า ของที่เป็นงานแนวคริสต์มาสเนี่ยจากที่เจี๊ยบขายมาเนี่ยไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเดือนไหนของปีคนซื้อกันตลอดถ้าเจอของดีๆของที่น่าสนใจของที่เขาอยากได้เพราะว่าถึงแม้ว่าเทศกาลคริสต์มาสจะเกิดในช่วงธันวาคมใช่ไหมคะแต่ว่าคนเนี่ยก็จะซื้อของหาของแปลกๆใหม่ๆกันอยู่ตลอดเวลาของที่แบบอาจจะอยากได้แต่ว่าณเทศกาลที่เพิ่งผ่านไปหาไม่ได้หาไม่เจออย่างเงี้ย มาเจอกันทีหลังแล้วก็ซื้อไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลา ปลายปีเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยแต่งก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆคือเทศกาลมันมาทุกปีถูกไหมคะเทศกาลเดิมๆเกิดขึ้นในเวลาเดิมๆทุกๆปีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเจี๊ยบเจอสินค้าที่เข้าข่ายพวกงานเทศกาลถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่เกิดในวันนี้พรุ่งนี้แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้ที่คนจะซื้อไปเพื่อตกแต่งเพื่อไปใช้ในเทศกาลนั้นๆน่ะเจี๊ยบก็จะซื้อมาลงมาที่ร้านค่ะถ้าเป็นของที่ดูแล้วมีความน่าสนใจพอนะคะก็นี้เล่าให้ฟังงานเกี่ยวกับคริสต์มาสขายได้ตลอดปีค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆเจอของดีๆน่าสนใจก็แนะนำว่าเราเอามาดูไว้ที่ร้านนะคะ ก็อันนั้นนะคะที่พูดไปทั้งหมดทั้งสิ้นคือ ไฮไลท์ที่พูดไปนะคะแต่เดี๋ยวจะมีหน้าสรุปให้เพื่อนๆว่าจากค่อนหน้า A4 ตรงนี้นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินที่เข้ากระเป๋าเจี๊ยบจริงๆอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นหน้าสรุปยอดขายของเจี๊ยบนะคะย้ำอีกทีหนึ่งว่า7วันช่วง27มกราคมถึง2กุมภาพันธ์นะคะอัตราแลกเปลี่ยนที่เจี๊ยบใช้คือ1 US ดอลลาร์เท่ากับประมาณ35บาทนะคะจำนวนชิ้นทั้งหมดที่ขายได้ใน7วันนี้คือ18รายการค่ะเพื่อนๆนะคะยอดขายคิดเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ 15,650 บาทเจี๊ยบคิดกลมๆนะคะต้นทุนสินค้าอยู่ที่ประมาณ 2,780 บาทกำไรอยู่ที่ประมาณ 9,600 บาทนะคะอัตรากำไรเฉลี่ยของเจี๊ยบ18รายการนี้อยู่ที่ประมาณ 965% ซึ่งส่วนตัวแล้วเจี๊ยบถือว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆฟังคลิปเจี๊ยบอยู่บ้านจะเห็นว่ายอดขายมันจะมีช่วงที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าปกติซึ่งเจี๊ยบก็พูดหลายครั้งมากว่าช่วงนี้เจี๊ยบไม่หยิ่งเลยค่ะคือไม่หยิ่งเลยใครอยากซื้อเท่าไหร่ส่งคำสั่งซื้อส่งใบเสนอราคาเขาเรียกว่าอะไรต่อมาเดี๋ยวเจี๊ยบรับหมดถ้าไม่ขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรเฉลี่ยเจี๊ยบอยู่ที่ประมาณเกือบ 1,000% น่ะส่วนตัวเจี๊ยบถือว่าเอานะไม่เลวนะคะคราวนี้เพื่อนๆคะเจี๊ยบอยากให้ดูนิดนึงอันนี้7วันนี้นะคะ18รายการยอดขาย 15,000 กำไร 9,600 นะคะสั้นๆเดี๋ยวเจี๊ยบย้อนกลับไปดู7วันก่อนหน้านี้นะคะ นั้น6วันเนาะ6วัน7วันประมาณนี้ขายได้13รายการยอดขาย 7,900 บาท กำไร 5,600 บาทอันนี้คือคลิปที่แล้วที่เจ๊บอกว่าชีวิตหดหู่มากอะค่ะ 6 วันอันนี้6วันแต่ว่าอันนี้คือ6วัน7วันมันก็ไม่ถึงกับต่างกันเยอะเนาะก็ประมาณนี้ เพื่อนๆดูยอดขาย7วันก่อนนู้น 7,900 บาท ล่าสุดเจี๊ยบยอดขาย 15,650 บาทเกือบเกือบเท่าตัวนะคะแล้วย้อนกลับไปกำไร รอบก่อนนู้น 5,600 บาท อันนี้ส่วนตัวอันนี้จะพูดจริงๆซีเรียสว่าต่ำมากๆค่ะ ต่ำจริงๆหดหู่มากคือเฮ้อ 5,600 บาทนะคะ แต่วันนี้ล่าสุดกำไร 9,600 บาท ก็คือถือว่าเยอะขึ้นมาพอสมควรนะคะ เพื่อนๆ คราวนี้เจี๊ยบอยากจะบอกให้เพื่อนๆเข้าใจว่า ถ้าเพื่อนๆฟังข่าวติดตามข่าวเศรษฐกิจข่าวสารบ้านเมืองจะได้ยินน่าจะเป็นเหมือนกันแม้ที่ไทยน่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า คือที่เนี่ยเจี๊ยบคุยกับใครก็มีแต่คนบ่น เพื่อนร่วมงานต่างๆนานา คือเขาก็ทำงานมีเงินมีอะไรใช้ถูกไหมคะ เขาก็ยังบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าของแพงจังเลยเนี่ยซื้อของเข้าบ้านทีก็ไม่ไหวแล้ว คือแบบทุกอย่างแพงหมดนะคะ เสร็จแล้วเมื่อสักอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนนะบ้านเมืองนี้เขาหนาวมากเขามีพายุหิมะเข้าอะไรเงี้ย แล้วคนหลายๆพื้นที่ก็ต้องเหมือนกับว่าต้องไปหาซื้อพวกกันหนาวพวกฮีเตอร์พวกอะไรต่างๆ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ทำให้เขามีเงินส่วน ค่าใช้จ่ายพิเศษเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้นะคะ เจี๊ยบวิเคราะห์จากสิ่งที่ได้ยินได้เห็นมาเนี่ย เจี๊ยบคิดว่าบางทีปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่เราหรอก อาจจะไม่ใช่เป็นเพราะว่าของเราไม่ดีหรือว่าของเราไม่ใช่ไม่โดนเพียงแต่ว่า ถ้าลูกค้าถ้าผู้ซื้อเนี่ยไม่มีเงินจะซื้อจริงๆอ่ะคือเจี๊ยบมีคนมากดไลค์กดวิวต่างๆนานาคือเยอะมากแต่เขาไม่ตัดสินใจซื้อถึงแม้ว่าเจี๊ยบจะส่งราคาเสนอไปให้แบบต่ำๆแต่เขาไม่ซื้อเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถจะซื้อได้จริงๆณตอนนี้นะคะคือเหมือนเราแหละเพื่อนๆบางทีเราไปช้อปปิ้งใช่ไหมไปเดินเดินดูอันนั้นก็น่ารักอันนี้ก็สวยอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้แต่ถ้าณวันนั้นไม่มีเงินหรือว่ามีเงินจำกัดต้องแบ่งว่าอันไหนที่ต้องใช้ก่อนใช้หลังลองลงมาใช่ไหมคะไอ้พวกเนี่ยช้อปปิ้งต่างๆนานาเงี้ยถ้ามันไม่จำเป็นมากอ่ะก็ต้องรอไปก่อนอันนี้เจี๊ยบก็คิดว่าเจี๊ยบเข้าใจนะว่า ด้วยความที่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีคน มีเงินฝืดเคืองขึ้นอ่ะเงินเฟ้อแล้วมีเงินในมือน้อยอะไรเงี้ยคือหลายๆอย่างมันเป็นปัจจัยภายนอกที่เรา control เราควบคุมไม่ได้จริงค่ะเพื่อนๆอันเนี้ยก็เลยว่า เราก็ต้อง <sighs> เข้าใจแล้วก็พยายามทำใจนะคะทำในส่วนของเราไปลงของไป ทำร้านให้มันดีไปทำราคาให้มันสมเหตุสมผลไป เขียนคำบรรยายดีๆถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยคือทำในส่วนที่เราทำได้ไปแต่ส่วนที่ทำไม่ได้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะ มีบ่นบ้างนะคะ <laughs> เจี๊ยบเนี่ยบ่นเยอะไม่ใช่บ่นบ้างบ่นเยอะเลยกับคนใกล้ชิดแบบ ไม่มีออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆถามว่าเราเองอะบางทียังช่วงนี้ยังต้องคิดเยอะเลยจะซื้ออะไรเพราะว่า เศรษฐกิจมันฝืดเคืองเนาะ อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเข้าใจทำใจให้ยอมรับแล้วก็ทำในส่วนของเราไปให้ดีที่สุดนะคะก่อนจะจากกันในวันนี้เจี๊ยบย้ำอีกทีหนึ่งถ้าใครอยากให้เจี๊ยบช่วยรีวิวร้านให้ส่งอีเมล address มาทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวไงเจี๊ยบทักหลังไมค์ไปแล้วก็ลองมาคุยกันอีกทีหนึ่งได้นะคะอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันมานะคะถ้าเกิดใครมีคำถามอยากพูดอยากคุยหรือไม่มีคำถามแต่ว่าอยากพูดอยากคุยก็แวะมาได้ตลอดนะคะรักษาสุขภาพค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ